ฮัลโหล Guten Abend สวัสดีค่ะเอิ่ม <coughs> มาเจอกับนลิน Channel นะคะมื้อนี้ทักทายกันวันสุดสัปดาห์ค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะเม้ามอยกันนะคะเอิ่มก่อนที่จะเม้ามอยนะคะ ก็เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์ <coughs> กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มื้อนี้จะมากินแกงเห็ดแล้วก็มาเม้ามอยกันนะคะ นี่นะคะ แกงเห็ดที่ไปเก็บมาแล้วก็เอาเข้าในตู้เย็นไว้นะคะ มีแต่ดอกสวยๆ ดอกใหญ่มาก <laughs> มือทานเลยค่ะ ก็ ich hab ähm, <coughs> oh, mein Hals Chili ist so stark ก็คือได้แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดเกาลัด es ist ein bisschen äh, Maronen äh, Rohring Maronen Pilze und äh, vielleicht ein bisschen äh, Steinpilze auch dabei นะคะ ก็เดี๋ยวมาทานกันค่ะ ก็ข้าวแลงของรินนะคะวันเนี้ยเอออืมว้าว <coughs> ว้าว ชื่นใจ อืมอืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลย กินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้แกงเห็ด เพียวๆเลยค่ะ มันร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกนี้คงจะใหญ่มาก คงจะร้อนคงจะเอาไว้เป็น ซดน้ำก่อน ดอกเห็ด อืมอร่อย มันจะเป็นกรุบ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  <laughs> แซ่บค่ะ นลินจะมาเมาส์มอยเรื่องเอ่อไปทำผมเข้าร้านเสริมสวยประเทศเยอรมันนะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ที่นลินไปแล้วตกใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปกติก็ตัดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ มันก็ไม่มันก็ไม่ค่อยแพงแต่ว่าถ้าทำสีอะไรเงี้ยโอ้โหยนลินไม่เคยทำสีที่ประเทศเยอรมัน อืม ราคาเนี่ยแบบเซเลบทำเลย <laughs> ตกใจแพงมาก เดี๋ยวก่อนจะเมาส์มอยก็ขอทานก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าทั้งเบาไปนั่นมันกระสิสมัครเนาะมันกระสิมันมีความสามารถนะคะ อืม ว้าว Sehr gut, lecker. อืมแซ่บอีหลีแซ่บแล้วก็ also Pilze Suppen, es ist ein bisschen scharf, es sind so viele Koriander, grün und exotische Geschmack. อืมอืมกินผู้เดียวดอกมันมีผู้ใดกินน้ำทั้งสองส่วนได้ไหม อืมอืมกรุบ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 อืมอืมอืมปีนี้เห็ดก็หมดแล้วนะคะ มันก็จะมีเห็ดหน้าหนาวแต่ข้าพเจ้าเก็บไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยรู้จักจากเห็ดเนาะอย่างตายเบี้ยอืมได้อะไรทานคะได้อะไรทานคะเพื่อนๆ มากินข้าวนำกันนะจ้า มาเด้ออืมดอกนี้มันใหญ่เกินไปไหมอะเดี๋ยวจะให้ดูดอกเห็ดใกล้ๆนะคะอืม นลินอยากจะเอาเข้าปากให้เบิดเลยเด้อ เนี่ย ดอกเห็ดดอกนี้ ใหญ่ไหมคะ ใหญ่ไหมคะเนี่ย จะว่าใหญ่บ่ ข่อยว่าใหญ่ ปากมันคือจะเข้าไม่หมดนะคะ อืมหวาน อืมดอกนี้รู้สึกว่า ขาจะแบบ อืม ฮ้อน hot very hot อืม หัวแสบกรุบกรุบแล้วว่าขาแบบจะช้ำๆจังเลยอืม อืม เออ เออ sorry sorry โอ้ขอโทษค่ะ ต่อค่ะ ต่อค่ะ โอ้ยแสบแสบ ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยว จะเล่าเรื่อง ไปตัดผมทำสี <laughs> เคล็ดหลาบบ่ไปอีกจักเทีย แพงก็ให้ อืม เป็นหมื่นบ่พุ่นน่ะ <laughs> เป็นเงินไทยอ่ะฮะ อืม มันสิร่ำสิรวยปานใดก็บ่หาตัดเด้อเป็นหมื่นนี่ เสียรู้ อืม ครั้งเดียวในชีวิต เดี๋ยวจะพูดว่าทำอะไรบ้างนะคะ อืม เอาหมอยกันคะ คือ เรื่องมันมีอยู่นี้อยู่ว่า ก็คือ รินจะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ อยากจะทำสีผม ให้มันสวยๆอะค่ะ แบบว่าเราอยากจะแบบ Strähnen ภาษาเยอรมันก็จะเป็น Strähnen Highlights ซึ่ง เอ่อ ก็ ก็มีเพื่อนๆบอกว่า เออ มันก็ราคาไม่แพงสำหรับคนเยอรมันเขาก็บอกว่ามันไม่แพงเนาะ แต่สำหรับเราเราก็ว่ามันแพงเด้ อืม มันแพง มันแพงมากๆเลยแหละ แต่คนเยอรมันไม่แพงหรอก เพราะว่าบ้านเขามันก็ราคาแบบแบบนี้เป็นปกติใช่ไหมคะ แต่ว่า แต่แต่นารินไม่เคยที่จะไฮไลท์ผมไม่เคยที่จะ straight เลยทั้งตัดแล้วก็ทำหมดก็ครบตัดทำสีแล้วก็ straight เป็นแฉกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆรู้ไหม ค่านั้นค่านี้ค่าสีเพราะว่าเอ่อสีผมของลินคนไทยอ่ะมันทำยาก ถึงจะกัดแล้วมันก็กัดยากมาก ช่างเสริมสวยก็บอกว่าเออสีคนเอเออสีผม ผมคนเอเชียเนี่ยจะกัดยากทำยากมากไม่เหมือนผมของคนฝรั่งก็มัน เนาะ ผมคนไทยมันดกมันดำอืมมันไม่เหมือนผมคนประเทศเขาเนาะ อืม ก็คือ ก็คือปีที่ไม่ใช่ ปีที่แล้วนั่นปีปีปีนี้แหละที่หนูที่ลินไปทำตอน Sommer แล้วทีเนี้ย เอ่อนลินก็โอ้ทำไมมันนานจังวะ วุ้ยนางแซอยู่เบิดมือเบิดเว้นกะสะพอมันแพงทั้ง เฮ็ดจัก ล่ำจักเวล่ำเวลาออกมาราคา สองร้อยกว่าเกือบสามร้อยยูโร ปาดโธ่ พ่อแม่พี่น้องนลินกะ ที่แรกเขาก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละเป็นเพื่อนกับนลินเป็นเพื่อนกันก็คือช่างเสริมสวยคนเยอรมัน เป็นเพื่อนกันเลยเพื่อนซีกันก็บอกว่าตัดด้วยเงินก็บอกอัน ตัวกูนี่หว่า เงินเงินเงินสดที่พกไปก็แค่ร้อยร้อยร้อยยูโรเอง <laughs> เราก็คิดว่าอืมคงไม่แพงหรอกมั้งคงจะ <coughs> จ่ายอะไรประประมาณ ประมาณไม่เกินร้อยนี่แหละ <laughs> ค่าโน่นค่านี่ตกใจละพ่อแม่พี่น้อง โอ๊ยข้าพเจ้าตกใจเลย แบบว่าปาดโธ่มันเป็นหมื่นตัวนี่แม่ ปาดห้าแดกดากมึงเอ้ยขอโทษค่ะโอ้ย sorry ก็คือว่าขอโทษค่ะภาษาภาษาบ้านค่อยนะคะ โอ้ซูโอ้โหโคตรแพงเลยค่ะ หูฉีดแบบว่า โอ้โหทำงานกว่าจะได้แต่ละบาทนะเธอ อื้อหือหลอกฉันนี่หว่า <laughs> เสียรู้ เพราะเพราะว่ามันคนไม่เคยนะคะใช่ไหมเราก็เชื่อเพื่อนใช่ไหมคะ เพื่อนก็โน่นนี่เขาก็อยากให้เราไปตัดผมโฆษณาร้านเขาเนาะเออ <laughs> อืม โอ้ยแพงกับแพงเป็นหมื่นกว่าบาทพูดไหม บ้านเฮาพ่อแม่เบิดสุกุสุคนก็เป็นป๊าด ได้กินหลายมื้อได้กินเป็นเดือนพู้นเด้ อุ้ยทางนี้ก็สิบ่ไปจักเที่ยเลยหือสิบ่ไปเที่ยเลย ทีนี้ผัวก็ว่า ผัวก็มันคือแพงแท้ว่าซั่น <laughs> อืม เพราะว่าผู้ชายเขาไม่ค่อยจะรู้เนาะก็ไม่เป็นไรหรอก อืมเขาก็ อืม อืมแบบ อ่ะเอาละค่ะพ่อพ่อแม่พี่น้อง everyone es dauert heute so lange. ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็นลินก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะคะ มีความสุขกับทุกๆวันทำวันนี้ให้ดีที่สุดวันอื่นช่างมัน จะเป็นวันอะไรเราจะมีความสุขอยู่ใน safe zone อยู่ในอะไรก็ช่าง มีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพ เงินทอง <coughs> โอ้ยเพชรคอยเพชรตำคอยเพชรบักฮุงโอ้โมเมน <laughs> คอยเพชรอัน บักพริก <laughs> ทำอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสมดังใจปองนะคะ คลิปนี้นะลินลาแล้ว ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.